เปีย2จะเข้าโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ 27 พฤศจิกายนนี้ อยากให้เชิญชวนกันหน่อยฮะเริ่มจาก
พี่หนุ่ม
นะครับ พี่หนุ่มกันเลยได้เลยครับ
พี่หนุ่มก่อนเลยนะครับก็ใกล้เป็นช่วงเทศกาลนะครับ มันก็ใกล้ปีใหม่ใกล้คริสต์มาสนะครับ ก็เป็นเรื่องของความสนุกสนานนะครับ หลังจากที่ปีหนึ่งเราผ่านเรื่องอะไรกันมาเยอะแยะทีเดียวนะครับสำหรับประเทศไทยของเรา ความสุขหาได้ง่าย ๆเลยนะครับ โดยการดูภาพยนตร์ โดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับ Zootopia 2สำหรับคนที่ไม่อยากจะดูหน้ามนุษย์นะฮะเบื่อหน้าคน <laughs> มาดูหน้าสัตว์กันได้ ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับ ดูกันได้ทั้งครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานนะครับ คุณตาคุณยายก็ดูสนุกสนานมันมีทั้งความสนุกความฮาแล้วก็มีเรื่องของคดีมีไขคดีนะฮะแล้วก็จะได้มีมาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวเอก
โอ้
นะฮะในภาคที่แล้วนะครับ ว่าภาคนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นตำรวจจับผู้ร้ายอะไรกันแล้วเขามาร่วมมือกัน
โห
โอ้ยบอกไปเยอะไปอีก
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิแอบตกใจนะเนี่ยพี่หนุ่ม
ครับผม ครับ
แอบตกใจเลย โอเค ได้เลยครับโอ้พี่หนุ่มครับ
สำหรับหญิงนะคะ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนคนที่เป็นแฟน Zootopia น่าจะต้องกลับมาดูอยู่แล้วแหละ
อืม
นะคะก็อย่างภาคที่แล้วเราก็จะเห็นเรื่องราวของ Zootopia แค่บนบก
อืม
แต่รอบนี้เนี่ยเรามีเรื่องของใต้น้ำบาดาล
ว้าว
สัตว์เลื้อยคลานที่เพิ่มเข้ามานะคะ จะเป็นเรื่องราวมันจะเป็นยังไง มันจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะมีเมือง Zootopia หรือเปล่า
เออ
ก็อยากจะให้มาดูกันนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่เป็นแฟนดิสนีย์ก็จะรู้อยู่แล้วนะว่า visual ในเรื่องของน้ำหรืออะไรเงี้ยคือดิสนีย์ทำได้ดีทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็อยากให้มาดูคนที่ชอบดูดิสนีย์ก็จะดูเนื้อเรื่องอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า visual ในภาพหรืออะไรเงี้ยมันหาดูได้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นจริง ๆ มันต้องดูในโรงใหญ่
ครับ
ๆ ถึงจะได้เต็มอรรถรสจริง
อืม
ๆ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Zootopia 2 นะคะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับธามไทเชิญเลยครับ
แล้วก็เนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการผจญภัยที่มันไปไกลกว่า spoil ปะเนี่ย ไม่ spoil
<laughs> จะหลุดนะอย่าเพิ่งหลุดนะอย่าเพิ่งหลุดนะ
ไม่ มันมีการผจญภัยที่ไปมากกว่าเมืองเลยครับอันนี้จริงๆแล้วก็มีระเบิดด้วยฮะจริงจังมากภาคนี้
อ่าฮะ อุ้ย เหรอ
แล้วมีเอฟเฟกต์ที่มันแบบยิ่งใหญ่ขึ้นมากเลยครับ
โอ้
แล้วก็หนังมันยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ที่สามารถเอาดาราศิลปินมาหลายคนขนาดเนี้ยมาพูดแค่เฮ้อแค่นี้แสดงว่าหนังมันต้องมีอะไรที่มัน
เออ
เยอะกว่านั้นเยอะ
อ๋อแสดงว่าหนังต้องมีอะไร
ต้องมากกว่านั้นสิ
มากยิ่งใหญ่มากแน่นอนเลยครับผม
โอเคขอบคุณธามไทครับส้มครับเชิญครับ
ค่ะก็นอกจากจะมีตัวละครเก่าๆนะคะ จากภาคแรกที่ทุกคนรักแล้วนะคะ ในภาคนี้เนี่ยมีตัวละครใหม่ๆ มาสร้างสีสันให้ทุกคนได้แบบอมยิ้มได้หัวเราะกันแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะลองทายเล่นๆนะคะ ว่าพวกเราทุกคนพากย์เป็นใครต้องห้ามพลาดนะคะ พากย์ภาษาไทยนะคะ ไปดูพากย์ไทยนะคะ แล้วก็ลองทายดูค่ะว่าพวกเราเนี่ยใครเป็นใครบ้างค่ะ
ไปส้มแจกแหวนหน่อยอมมาแล้ว
โอ้ยยังไม่ได้อม
โอเคครับผมเจเจนะครับ
ครับผมก็อยากจะชวนทุกคนนะครับไปดูในจอใหญ่กันเยอะๆนะครับผมให้สมกับความยิ่งใหญ่ของเมืองซูโทเปียนะครับผมแล้วก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยครับผมก็อย่าลืมพาน้องๆหนูๆไปดูกันด้วยนะครับ
ขอบคุณเจเจนะครับผมโดมเชิญครับ
ฝากด้วยครับ
จริงๆ ความสนุกของการมาดูZootopiaมันคือการได้เห็น character ของสัตว์ต่างๆ ที่ถูกเอามาทำให้มันกลายเป็นมุกหรือความสนุกอ่ะเพราะฉะนั้น จากที่คุณเคยดูZootopiaครั้งที่แล้ว มีสัตว์เยอะแยะมากมาย ครั้งนี้มีเพิ่มมากกว่าเดิม และเรื่องราวเข้มข้นกว่าเดิมด้วยสนุกสนานแน่นอนครับผม
ครับผมขอบคุณโดมครับปิดท้ายครับน้องแก้มครับ
โอ้โห ทุกคนพูดครบหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
27 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ห้ามพลาดสำหรับแฟนๆซูโทเปีย แล้วก็ดูได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ
ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับ 27 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ